ไปแล้ว
ก็ว่าวอยู่ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ยายสิพามาเบิงเด้อค่ะ นี่บักท่านค่ะอันของยายนี่สี่เดือนกับ เศร้ามือนี่แหละประมาณนี้แหละนี่สี่เดือนเศร้ามือนี่อันนี้แสงทองค่ะพี่น้องแสงทองนี่ ยายก็ซ่อมซ่อมงาออกเนาะซ่อมซ่อมกิ่งออกนี่ซ่อมกิ่งออกแล้วก็ นี่ต้นเขา ซ่อมกิ่งออกบานนี้ก็ ลิใบที่มัน บ่งามนี่ออกบานนี้ยายว่านึกว่ามันก็สิสะงักแนวใดเนาะก็บ่สะงักค่ะพี่น้องนี่นี่หมากหมากก็ใหญ่ขึ้นนำเรื่อยๆ นี่หมากก็ใหญ่ขึ้นนำเรื่อยๆ บาดนี้ ยอดก็ยอดก็บ่บ่สะงักเลยพี่น้อง ยอดก็ยังต่อยอดอีกอยู่ก็แสดงว่าใหญ่ไปหนาอีกอยู่ ยายนึกว่าหมากเป็นหมากแล้วเราจะมาเลี้ยงหมากนะคะจะมาเลี้ยงหมากเลยยอดสีสะงักผัดบ่แม่นเนาะก็ ก็มีอันยอดกับยัง ยังโตโตออกไปอีกได้อีกอยู่ ก็แสดงว่าสมบูรณ์นะคะ ก็แสดงว่าต้นสมบูรณ์แห้งต้นสมบูรณ์เพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงหมากแล้วก็มาเลี้ยงดอกได้อีกแล้วก็มาเลี้ยงยอดได้อีกนะคะ นี่ เพราะว่า หลังจากที่เฮาฉีด ฮิวมิกบูมแปดแปดแล้วก็ ยังมาเลี้ยงยอดเลี้ยงหมากได้อีกนะคะนี่นี่นี่ก็คือหมากค่ะนี่หมากต้นนี้ใหญ่แล้ว นี่ใหญ่แล้วนี่ นี่ยายมาสังเกตว่าบ่สะงักค่ะบ่สะงักค่ะพี่น้องถ้าต้นสมบูรณ์แล้วถ้าเฮารักษาต้นสมบูรณ์แล้ว ฮอร์โมนก็ถืก ตามระยะเวลาที่เขาต้องการแล้วนี่ก็คือบ่บ่ชะงักค่ะพี่น้อง ต้นบ่ชะงักยอดก็จะงาม ยอดก็จะงามยอดก็จะบ่บ่หยุดยอดก็บ่หยุดนี่ยอดก็บ่หยุดหมากก็บ่หยุดนี่หมากค่ะพี่น้องนี่นี่นี่หมาก หมากดกดก นี่มาเบิ่งยอดบาดนี้ นี่มาเบิ่งยอด ยอดก็บ่หยุดยอดก็บ่หยุด ก็ยังถอดยอดได้อีก แสดงว่าฮอร์โมนที่ยายใส่นี่ก็ ถือกับต้นมะขั้นนะคะเขาดูดซึมได้กินตามระยะเวลาที่เขาต้องการ นี่ ยอดก็บ่บ่หยุด นี่หลังจากที่ยายใส่บูมแปดแปดกับฮิวมีพาฉีดแล้วนะคะ บางอาทิตย์ก่อน นี่คือแสงทองค่ะต้นนี้แสงทองค่ะพี่น้อง ต้นนี้แสงทองค่ะ นี่หมากกะบ่ดกบันไดแต่ว่า สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบพ่อพ่อประมาณ สมดุลกับต้นกับยอดกับดอกกับหมาก นี่ค่ะ นี่คือแสงทองค่ะต้นนี้แสงทองสามรสแสงทอง บัดนี้มาเบิ้งมาเบิ้งเหรียญทองค่ะบัดนี้ มาเบิ้งเหรียญทองต้นนี้บัดนี้นี่ ถ่วมถ่วมหัวยายเลยถ่วมหัวเลย นี่มาเบิ้งเหรียญทองค่ะพี่น้องนี่คือเหรียญทองนี่คือเหรียญทอง นี่ถ้าต้นเขาสมบูรณ์แล้วนี่ ก็คือสีบหล่นดอกคือ บหล่นจ้ะแบบนี้คือสีบหล่นนี่บหล่นนี่นี่บหล่น แต่ว่าจะแบบนี้จะล่นค่ะแบบนี้จะล่นคือสีเหลืองๆนี่จะล่นนี่นี่ต้นนี้สีเหลืองนี่จะล่นนี่ แต่ว่าแต่ว่าตัวเขียวๆนี่คือสีบหล่น นี่ นี่บ่หล่นเพราะว่าถ้าเฮารักษาต้นสมบูรณ์แล้วแล้วเฮาก็บ่ต้องห่วงว่าจะหล่นจะบ่หล่นจะบ่จับอีหยังอะนะคะไม่เฮาจังบ่ใส่อีหยังได้ซ้ำซ้อนนะนะยายว่ายายคิดว่า นี่ เพราะว่ายายก็บ่ได้ฉีดอีหยังซ้ำซ้อนแบบว่า รักษาขัวรักษาอีหยังน่ะนะ มันจะสมบูรณ์มาจากลำต้นเลยค่ะ สมบูรณ์มาจากลำต้นเลย นี่ก็จะบ่ร่วงเขาก็จะบ่ร่วงแบบว่า จะเป็นส่วนหน่อยนะคะ นี่ นี่เขาก็จะรักษาหมากของเขานี่ สมบูรณ์แบบ นี่ถ้าต้นสมบูรณ์นี่คือเขาบ่ต้องไปคิดว่า เป็นห่วงว่ามันจะร่วงจะบ่จับให้เขาจักหมากบ่ได้บ่ได้คิดเขาคิดตรงว่าเขารักษาต้นได้บ่ให้มันสมบูรณ์ค่ะ ต้นยอดสมบูรณ์มีใบที่สมบูรณ์นี่ ใบนี่คือ ปรุงอาหาร รับแสงแดดปรุงอาหาร เอาพลังงานมาปรุงอาหารให้หมากหมากก็จะสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ นี่คือจากลำต้นจากราก เริ่มจากรากเลยแล้วก็ดูดขึ้นมาลำต้น ลำต้นมาสู่ใบ นี่ ใบนี่รับแสงสองเคราะห์ปรุงอาหาร ให้ผลละหมากรากไม้ให้ผล รากก็จะเป็นการส่วนดูดดูดซุ่ม ดูดซึมปุ๋ยที่เฮาว่างลงไปนะคะ ที่เฮาฉีดฮอร์โมน ที่เฮาฉีดฮอร์โมนลงไป นี่สังเกตเบิ่งยอดยอดก็บ่ได้หยุดหมากก็บ่ได้หยุด นี่คือการสมบูรณ์แบบของลำต้นนะคะ พี่น้อง ให้เฮารักษาลำต้นไว้ ให้เฮารักษาลำต้นไว้ไปที่แรกได้นี่มันก็ เฮาก็บ่ต้องห่วง อืมเป็นเป็นธรรมชาติที่เขาจะร่นที่เขาสลัดบางเนาะแต่ก็บ่เบิด แต่ก็บ่เบิด นี่ นี่ดกค่ะพี่น้องดก นี่ ดกสุดยอดเลยดกมาเลย เป็นกิ่งดกมาเลย มันก็สมบูรณ์กับมันก็สมดุลกับลำต้นนะคะ พี่น้องได้ก็บ่เด็ดออกดอก ให้ใหญ่ค่ะก็ให้ได้ซิมรุ่นแรกไปเลยยายคิดว่า ค่ะ กะคลิปนี้กะยายขอ จบไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดติดตามช่องยายในเด้อจ้า